แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้เจ๊แพมครับจะพาเราไปทานเมลอนโอ้โหพูดถึงเมลอนนี่อยากเต้นเลย
โอ้เหรอ
แต่ไม่ใช่เพลงนะ
อ๋อไม่ใช่เพลง
อันนี้คือเมลอนที่ออร์แกนิกมากๆครับปลูกทุกขั้นตอนเนี่ยไม่ใส่สารเคมีเลยและแน่นอนราคาดีด้วยครับเป็นไงเดี๋ยวเราช็อปพร้อมกันฮะส่วนด้านหน้าเราเนี่ยฮะอยากชวนทุกคนไปงานนี้ครับเพราะว่าเริ่มพรุ่งนี้แล้วและเตรียมวางแผนให้พร้อมเลยเพราะเสาร์อาทิตย์นี้นะเรียกได้ว่าสินค้าเยอะมากทั้งอาหารทะเลแช่แข็งทั้งเสื้อผ้ารวมแล้วเนี่ยกว่า200ล้านค้าจะเป็นที่ไหนนั้นไปแซ่บเลยครับ
โอ้ย อืม
ไทยแซ่บ
ไทยแซ่บวันนี้เตรียมพาไปชมชิมช็อปกันแบบจุกๆ กับงานสมุทรสาคร Expo 2025 ปีนี้จะเริ่มวันที่ 28 สิงหาคมยาวไปจนถึงวันที่ 3 กันยายน ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัย งานนี้กองทัพผู้ประกอบการกว่า 200 ร้านค้า ทั้งอาหาร อาหารทะเลแช่แข็ง ยาง และชิ้นส่วนยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ พลาสติก และโลหะ สิ่งทอและเครื่องแต่งกาย ของใช้สำหรับเด็ก สิ่งพิมพ์ บรรจุภัณฑ์ ตลอดจนสินค้าเกษตร สินค้าโอท็อป SME และวิสาหกิจชุมชนก็มาเพียบ เรียกว่าพลาดไปเสียดายแย่ เรามาดูกันแบบเน้นๆเลยดีกว่า ว่าไปงานนี้จะได้เจอกับอะไรบ้าง ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณบรรพตจันทรวงศ์ค่ะปลัดจังหวัดสมุทรสาครสวัสดีค่
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยของคอนเซปต์งานในครั้งนี้
คอนเซ็ปต์งานในครั้งนี้ครับ
ครับ
ก็ ในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดเล็กๆนะเป็นจังหวัดเขตปริมณฑลเรามีแค่3อำเภอ
ครับ
ค่ะ
มี3อำเภอด้วยกันก็มีเมืองกระทุ่มแบนและก็บ้านแพ้ว
อืม
นะครับ คือคำขวัญของจังหวัดก็คือเมืองประมงดงโรงงาน
อืม
ลานเกษตรและก็เขตประวัติศาสตร์
ค่ะ
โอ้โห
นะวันนี้ คอนเซ็ปต์ของงานก็คือ วัตถุประสงค์หลักคือที่จังหวัดนะโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครนะท่านก็บอกว่า
ครับ
ต้องการที่จะประชาสัมพันธ์
อืม
ส่งเสริมสินค้าทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมที่สมุทรสาครที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัด นะครับประเด็นแรกประเด็นที่2คือในเรื่องของการเปิดช่องทางการขาย
ครับ
นะให้เขามีรายได้นะทั้งกลุ่มต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วบางที่เนี่ยก็อาจจะ
อืม ค่ะ
ทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรแล้วก็กลุ่มโอท็อปกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ค่ะ
คุณ FE เนี่ยเขามีบางที่เนี่ยมีร้านค้าอยู่แล้วนะแต่นี้เราเปิดช่องทางเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
ครับ
และบางส่วนไม่มีที่จำหน่าย
อืมค่ะ
ก็เลยต้อง
นี่
มาเปิด ประชาสัมพันธ์เปิดงาน
เพิ่มช่องทางให้ลูกค้าได้เห็นสินค้าเขามากขึ้นใช่ไหมครับ
เพิ่มทางให้ลูกค้า ถูกต้อง นะประเด็นที่3คือเรื่องสำคัญคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ
นี่
ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ืม
ครับ
นะถ้าเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจมันก็จะดีนะ
นี่
นี่
อันนี้คือประเด็นหลักที่เรา ดำเนินการนะครับ ในส่วนของการดำเนินงานนะครับคือที่บอกว่าเมืองประมง
อืม
ที่นั่นการประมงเนี่ย สมุทรสาครเป็นจังหวัดเล็กแต่เศรษฐกิจเนี่ยเป็นอันดับท็อป 10 ของประเทศ
ว้า
นี่
นะ
วค่ะ
ก็เมืองประมงนี่การประมงถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ
ครับ
นะ
้ค่ะ
ประมงก็จะมี สินค้าประมงนะที่เป็นอาหารทะเลสด
ค่ะ
ถ้านึกถึงอาหารทะเลสด
มา ครับผม
ต้องไปที่ตลาดมหาชัย
นี่
เนี่ยไปคนก็จะคิดว่าต้องไปซื้ออาหารทะเลสดอาหารทะเลแปรรูปแล้วไปทานอาหารทะเลที่มหาชัย
อืม
นี่
นะอันนี้คือเมืองประมง
นี่
และเห็นบอกว่ามางานเนี้ยมันจะพิเศษกว่าทุกที่ที่เราจะไปซื้อตามท้องตลาดเพราะไฮไลต์มันคือราคาใช่ไหมคะ
ก็ต้อง รา คาขึ้นมาจากเขาได้ของทะเลสด
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็คิดราคา
ค่ะ
ตามโรงงานเลย
ตามโรงงาน
ก็คือมายังไงราคาหน้าโรงงานราคา
อ้อ
ครับประมาณนั้นนะครับ
นั้นเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็
โอ้
อันนี้ก็คือดินแดนประมงนะอำเภอเมือง
ค่ะ
ไปที่อำเภอกระทุ่มแบน
ค่ะ
ครับ
คือกระทุ่มแบนเนี่ย ก็จะ เป็นลักษณะของ เมืองเศรษฐกิจนะมีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก
ครับ อืม
นี่
นะมีพวกอาหารแปรรูปเนี่ยอย่างเช่นลูกชิ้นเนี่ยก็
ลูก
ค่ะ
ถือก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงงานอุตสาหกรรมที่กระทุ่มแบน
ชิ้น
อ
นะนอกจาก
ืม
อืม
นั้นก็จะเป็นในเรื่องของ โรงงานอุตสาหกรรมแบบพวก
เครื่องปรุงรสไหมครับเนี่ย
เครื่องปรุงรสน้ำปลาซอสที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
อา ค่ะ
นะเป็นจะมียี่ห้อ
อา
นะจะมียี่ห้อตลอด
เออ
ก็คือยี่ห้อที่เราคุ้นเคยเนี่ยแหละ
ถูกต้อง
คือเราซื้อตามท้องตลาดได้ราคาหนึ่งแต่คุณมาที่งานเถอะคุณผู้ชมขาราคาโรงงานนี่
ใช่ ราคาโรงงานเลยนี่ นะได้คุณภาพ
พูดตรงๆทุกแบรนด์นี่คือรู้จักหมดเลยนะครับ
เนาะ
รู้จัก
เราซื้อเองทุกวันเนี้ยแต่เรา
เราใช้ตลอด
ที่
ซื้อที่อื่นไงแต่ถ้าไปซื้อที่งาน
ท่านผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวใช้ราคานี้แหละแต่ละยี่ห้อนี้ครับ
ยี่ห้อนี้
เออ
อื
และราคานี้ด้วย
ม
เนี่ย
อืม
หลากรสเลยนะคือมีเกือบทุกอย่างเลยนะ
นะครับ มีอาหารกระป๋อง
ค่ะ
พวกปลากระป๋องผักผลไม้กระป๋องอะไรต่างๆเนี่ยนะจะเป็น
ค่ะ
อืม
มันก็จะประมาณนี้นะที่จะมีจำหน่ายดี
เพราะว่าแปรรูปมาจากของดีของจังหวัดของเราแล้วก็ผลิต
ครับใช่ครับ
เออ
โรงงานก็อยู่ที่จังหวัดของเราด้วยโอ
ใช
ของเรานะ
่โอ้
้
แล้วก็จะมีพวก
มีทุกรูปแบบ
พลาสติก
ครับ
มีเสื้อผ้ามี
ค่ะ
วัสดุของอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆที่ขายตาม
อ๋อ ค่ะ
ห้าง
อย่างเช่นรองเท้าที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี้ย
อืม
รองเท้าแตะหรือว่าไม้แขวนเสื้ออันนี้ก็คือโรงงานผลิตอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับเพราะเราเน้นสินค้าในสมุทรสาครนะงานนี้
ค่ะ
อืม
ไม่ไปเอาที่อื่นมาขาย
เนี่ยของดีเขา
นะ
โอ้โฮ
เยอะ
ครับ
แล้วสวย
แล้วรวมถึงเสื้อผ้าด้วยไหมคะ
รวมถึงเสื้อผ้าด้วย
เสื้อผ้าก็เป็นแหล่งผลิตเหมือนกัน
ก็เป็นโรงงานทอผ้าโรงงานย้อมผ้าโรงงาน
เออ
ผลิตเสื้อผ้า
โอ้โฮแล้วดีไซน์ก็คือสวยทัน
ว้าว
สวย
สมัยเพราะอย่างที่
ครับ
อืม
เราเห็นเนี่ยคือต้องบอกว่าเราเห็นตามท้องตลาดเนาะจะราคาหนึ่งแต่ถ้ามาในงานเนี่ยคุณจะได้ราคาตามโรงงานเลย
ครับ นะอันนี้ก็เป็น ครับ
ราคาดีมาก
แล้วมีให้เลือกต้อง200กว่าร้านค้า
ใช่ครับ
เราคัดมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคัดแล้วคัดที่มีคุณภาพและราคาถูกเพราะช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะมีสินค้าที่มัน
อืม
อยู่ในสต็อก
ค่ะ
อ๋อ
ที่ยังค้างอยู่แล้วก็
เพราะฉะนั้นเขาจะมาเซล
จะเซลล์ขายในราคาถูก
เราจะได้ของดีที่ราคาถูกด้วยโอ้อะมาต่อกันที่ตรงนี้ไหมคะ
คุณ ถูกต้อง ก็ไปที่เบญจรงค์นะ
ค่ะ
ครับผม
เบญจรงค์ก็ ที่กระทุ่มแบนจะมีหมู่บ้านเบญจรงค์
ค่ะ
นะเป็นกลุ่มเบญจรงค์ที่เขา เบญจรงค์เนี่ยเป็นของที่ระลึกของฝาก
อืม
นะเราจะซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะซื้อไปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่
ครับ
ค่ะ
อืม
นะไปที่หมู่บ้านเบญจรงค์แล้ววันนั้น นะใน
ในวันงานค่ะ
สมุทรสาครเอ็กซ์โปก็จะมีจำหน่าย
สวยมาก
ก็ไปพูดคุยกับคนผู้ประกอบการว่า
อืม
ถ้าจะไปซื้อที่จะไปเลือกที่หมู่บ้าน
ค่ะ
ก็จะไปเลือกได้มีลวดลายหลายอย่าง
อ๋
อ
แล้วก็
อ
า
ไปฝึกเขียนเบญจรงค์ได้
โอ
มีกิจกรรม
นะ
้
ด้วย
มีกิจกรรมด้วย
ครับ
นะราคาก็อันนี้ก็เป็นโอท็อป5ดาว
ค่ะ
ของสมุทรสาครแล้วเป็น
อืม
โอท็อปที่ทำรายได้คนสมุทรสาคร มากมาย
เพราะว่าต้องใช้ช่างฝีมือ
สวย
ถูก
เท่านั้นถึง
จริง
ต้องครับ
จะออกมาสวยงามแบบ
แล้ว
ครับ
นี้อืม
งานละเอียดมากด้วยนะครับรวมถึงกล้วยไม้ล่ะครับเนี่ย
แล้วก็ย้อน ครับกล้วยไม้ก็เนี่ยนะมันจะมีกลุ่มกล้วยไม้ที่สมุทรสาครนี่ที่เขาส่งเสริมที่เขาทำอย่างเช่นเนี่ย พวงมาลัยที่เขาประดับประดอยสวยงามมาก
ค่ะ
สวยจริง
ค่ะ
นะไปบูชาพระไป ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
ไปเทพผู้ใหญ่ นี่ใช่ไหมครับ
อืม
เนี่ยกล้วยไม้
สวยมากเนาะแล้วก็
นะครับ
สวยจริง
ของดีที่พลาดไม่ได้จริงๆอร่อยมากด้วยนี่เลยค่ะมะพร้าว
ใช่ ครับ ไป จากกระทุ่มแบนไปที่บ้านแพ้ว
ครับ
ค่ะ
บ้านแพ้วก็จะมี สินค้าเกษตรนะ
อื
อืม
สินค้าเกษตรที่ขึ้นชื่อมะพร้าวน้ำหอมถ้าใครไปบ้านแพ้วต้อง
ม
ได้ GI ด้วย
ไปให้ถึงก็คือต้องไป
กินมะพร้าว
ชิมมะพร้าวน้ำหอมได้ GI
อื
ได้ลงทะเบียน
นี่
ม
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โฮ
ค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไร Geographic
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ต้อง
Indication นะครับ
ใช่
ปลูกที่นี่เท่านั้นถึงจะได้รสชาตินี้
ต้อง ครับ
โอ้โ
อืม
ก็มีมะพร้าวไปชิมมะพร้าวจริงๆแล้ว
ฮ
มันจะมีลำไยพวงทอง
อา
ครับ
ค่ะ
นะที่ขึ้นชื่อได้ GI เหมือนกันแ
เออ
ค่ะ
ต่เป็นช่วงการผลิตเนี่ยเป็นช่วง มีนาเมษาพฤษภา
เขาจะเป็นหน้าเขาแต่ตอนนี้มะพร้าวมีตลอดนะ
ครับเป็นหน้าเขา นะ
ใช
ครับมี
ไปได้นะคะ
่
ซึ่งในงานเนี่ยก็มีมะพร้าวแปรรูปนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผลไม้ต่างๆ
เยอะเลย
ผักผลไม้มีมากมาย
เรียกว่ามีครบ
ในราคาประหยัด
เออ
เออ
เห็นไหม
นะครับแล้วก็จะมีเครื่องดื่มแปรรูปจากมะพร้าว
มีแต่ของดีทั้งนั้น ครับ
แล้วก็ผลไม้แปรรูป
ค่ะ โอ
นะครับในราคาประหยัดครับ
้
จริงคืออย่างที่เราเห็นเนาะเอาจริงๆนะเหมือนยกห้างมาวางอะ
นะ
ใช
มาห้าง
คุณรู้เลย่แต่ละแบรนด์เนี่ยรู้จักหมด
นะครับ ครับ
แล้วก็
อืม
งานนี้เท่านั้นนะที่จะได้ราคาหน้าโรงงานเลย
ครับ ครับก็
อ้าว
กิจกรรมก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 28 สิงหา
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แหละ
ค่ะ
ครับ
นะก็ถึงวันที่ 3 กันยา
อืม
อืม
นะครับที่บริเวณ ลานกิจกรรมของศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยสมุทรสาคร
ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของคอนเสิร์ตมินินะมินิคอนเสิร์ตนะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการจัดกิจกรรมของเด็กเล่น
อ๋อ
การเชิญผู้ประกอบธุรกิจมาพบปะกัน
ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนมา connection เพื่อจะประกอบธุรกิจ
อ๋อมีการเซ็นสัญญาทางการค้าได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีสถานที่เราจัดให้เรียบร้อย
อืม
นะครับ
มีนาทีทองไหมครับมีจัดโพรโมชันนาทีทองอะไรงี้ไหมครับ
มีครับมีไปเที่ยวชมได้เลย
มีด้วย ราคาก็ดีอยู่แล้วถ้าไปซื้อช่วงเวลาที่ถูกต้องนี่จะได้ราคาที่ดีกว่านี้อีก
ดี ครับ
แล้วที่สมุทรสาครคือใกล้กรุงเทพนิดเดียวแถมยังมีวัดให้ไหว้พระเยอะเลยใช่ไหมคะ
นิดเดียว ใช่ครับ
อืม
ก็เวลาที่
ไปงานนี้
จัดงานเอ็กโป
ครับ
ก็คือวันธรรมดานะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่ บ่ายสอง14 นาฬิกาถึง21
ครับ
นาฬิกาบ่ายสองถึง3 ทุ่ม
ค่ะ
นะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็
อืม
11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาคือ5 โมงเช้าถึง3
อืม
ทุ่ม
จริงๆ
ค่ะ
นะครับ
ก็ตามเวลาศูนย์การค้าเปิดเลยที่เซ็นทรัลมหาชัย
ตามเวลา แล้วก็ <coughs> นอกจากนั้นเมื่อท่านไปเที่ยวไปชมไป ช็อปอะไรต่างๆเรียบร้อยนั่นแหละที่นั่นก็จะมีที่บอกว่าอะไรอะ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยว
เขตประวัติศาสตร์ก็จะมีพ่อพันท้าย
อืม
อ
นรสิงห์
โอ้โฮ
นะที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เป็นสัญลักษณ์ความซื่อสัตย์
ืม
ครับ
แล้วก็มีวัดโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆมีพระเกจิดังหลายรูป
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
นะที่เป็นที่ขึ้นชื่อของ นักสะสมพระยมยอดนิยม
เรียกได้ว่าไปเที่ยว
นี่
ไปไหว้ไปสักการะ
ที่สมุทรสาคร ค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเองและครอบครัว
ใช่ อาไปกันเยอะ
แล้วไปช็อปงานนี้ด้วยพลาดไม่ได้เลยนะคะสมุทรสาครเอ็กซ์โป
ถูกต้อง ไปครั้งเดียว นะไปครั้งเดียวเที่ยวงานสมุทรสาครเอ็กโปที่สมุทรสาครไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ
ๆนี่ไม่ผิดหวังจริงๆครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับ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 
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณนะค
ครับ
ะ
รับส่วนช่วงหน้าฮะเมลอนเจ๊แพมนะครับจะพาเราไปทานพร้อมกันรวมถึงโปรของซาบีน่าก็ดีมากๆเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
พลาซ่า
ค่ะแพมรออยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้จะพาไปชิมเมลอนที่แบบหวานกรอบนะคะและอร่อยมากๆเลยปลูกแบบธรรมชาติไร้สารพิษด้วยจะน่าทานขนาดไหนไปแซ่บเลยค่ะ
เจซ่าพาแซบ
โอ้โห คุณผู้ชมเมลอนดูฉ่ำมาก โห น่ากินสุดๆ สวัสดีค่ะ บอกเลยนะคะ วันนี้ใครชอบกินเมลอน เป็นเมลอนออร์แกนิก 100%เลยค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แสงเทียนครับ เจ้าของสวนแสงเทียนจากอ่างทองครับ
นี่ แพมถามเลยคำว่าออร์แกนิกอะค่ะ
ครับ
พี่แสงเทียนคะคือใครก็พูดได้อะว่ามันออร์แกนิกของเรามันยังไงคะ
ครับ ขั้นต้นเลยคือเราต้อง มีใบรับรองก่อน
อืม
ใบรับรองคำว่า Organic Thailand เนี่ยนะครับซึ่งเป็นรับรองได้จากกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ คือทุกอย่างเลยตั้งแต่ดินถูกต้องไหมคะ
เป็น ครับเป็นออร์แกนิก ไม่มีสารเคมีเจือปน
อา
แล้วก็น้ำที่ใช้ก็ต้องไม่ใช่น้ำร่วมกับคนอื่นที่สวนเนี่ยจะต้องมีแนวป้องกันเราเรียกว่าแนวป้องกันสารเคมีซึ่งเราใช้ต้นไทรเกาหลีปลูกรอบสวนจำนวน3 ไร่ปลูกรอบๆสวนเลยกันสารเคมีใช่
ค่ะ โอ้ โฮ อันนี้ก็คือวิธีการ
กันสารเคมีจากรอบข้างเข้ามา
นอกจากสารเคมีแล้วแมลง
ครับ
ทำยังไงอะปกติมันต้องใช้ยาฆ่าแมลงไง
ครับใช่ๆที่สวนเราจะใช้สมุนไพรนะครับปกติเราจะใช้ยาสูบหมักกับพริกขี้หนูไล่แมลงครับผมส่วนโรคทางดินเนี่ยก็จะใช้จุลินทรีย์
อื ม ค่ะ
ใช้สารชีวภาพเนี่ยกำจัดโรคทางดินซึ่ง2 ตัวนี้สำคัญมากสำหรับการปลูกแบบออร์แกนิก
นี่ไง โอเค เชื่อแล้วค่ะว่าออร์แกนิกนะคะทีเนี้ยอยากทราบค่ะว่าเห็นมีสีเขียวสีส้ม
ครับขอบคุณครับ ครับ
มันต่างกันยังไงอะคะ
ครับสีเขียวนะครับอย่างที่คุณแพรกำลังชิมอยู่เนี่ยนะครับ
อาชิมเลย <chuckles>
จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับกลิ่นหอมนะครับรสชาติหวานฉ่ำ นะครับสังเกตดูว่าจะมีกลิ่นขึ้นมาเฉพาะตัวครับผม
อืม ใช่ จะบอกว่าเวลาเคี้ยวอะ
ครับ
กลิ่นเขาหอมมากแต่ถามว่าความหวานอะจริงๆเขาไม่ได้หวานโดดนะเขาหวานกำลังด
ครับผม ใช่ครับเป็นหวานนวลหีวานนวล
แต่เขาจะกรอบ
ใช่ครับ
อืม
ครับ ส่วน
แล้วอย่างสีส้มอะอยากชิมอะ
ครับส่วนสีส้มเนี่ยนะครับมันจะ มีหวานหวานมากกว่าสีเขียว รสชาติจะหวานกว่า
อื้อ ฮือ
ครับผม
หวานกว่าจริง
หวานกว่ามากๆเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวคุณผู้ชมมันจะมีความแบบนุ่ม
ครับ ครับ
แล้วแต่ความหอมเนี่ยเขาจะไม่เท่าสีเขียวนะสีเขียวหอมกว่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วราคาล่ะคะขายยังไงคะเนี่ย
130 บาทครับ
กิโลละ
ครับไม่แพงครับ
โอ้โฮ ไม่แพงเลยถูกมากคุณผู้ชมแล้วซื้อยังไงคะเนี่ยจะสั่งซื้อ
ครับ ครับ สามารถสั่งออนไลน์ทางเฟซบุ๊กแล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์หน้าจอได้เลยครับ
แต่ถ้าไปเที่ยวอ่างทองไปสวนได้ไหมจ๊ะโอ้โฮไปอ่างทองก็ไปดูสวนเขาได้นะคะว่าออร์แกนิกขนาดไหน
ยินดีนะครับยินดีเลยครับ ครับยินดีเลยครับ ยินดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โฮหวานฉ่ำมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะป๊อปปี้พี่ฝนถ้าอยากกินน่ะ ไปอ่างทองเองเลยนะคะวันนี้ <tsk> ที่อยู่ตรงเนี้ยแพมเหมากินคนเดียวแล้วกัน
เอ๊ะยังไงตอนแรกฟังนึกว่าจบแล้วจะได้กิน
อืม
ไม่ได้กินเหรอเราสองคน
นึกว่าจะแบ่งไม่ใช่นะเขาเก็บไว้กินคนเดียวนะฮะเราต้องไปอ่างทองไงพี่ฝนไปลองกินของเขาดูนะครับส่วนเย็นนี้ติดตามละครด้วยยายปลาไหลกับนายไฮโซครับและค่ำคืนนี้ใจขังเจ้าครับ2ตอนสุดท้ายแล้วต้องรอชมให้ได้นะครับ
ค่ะจบรายการเราดูกันต่อนะคะกับข่าวสามสีค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลาซ่า